อย่างเงี้ย
เคมูลค่ะปีนี้เราทำกระทงเยอะแยะขนาดนี้ทำไมคะเนี่ย
เอ้าก็ทำไว้เนี่ยสนุกดีแม่ชอบแล้วก็เผื่อเวลาเพื่อนมาหรือใครมาแล้วก็เอาให้เขาเผื่อให้เขาไปลอยด้วยไงดีไหมอืม
เหรอคะ จริงเหรอคะเคมูลทำเยอะขนาดนี้ไม่ขายซะเลยเหรอคะ
ขายเราจะไปขายที่ไหนลูก
เคมูลค่ะก็ขายออนไลน์ไงคะ
ขายกระทงออนไลน์มีด้วยเหรอกระทงไม่มีขายออนไลน์เขาต้องไปตั้งขายตามที่ลอยกระทงทั้งนั้นแหละลูก
ใช่ ได้ค่ะ น่าจะได้เลยนะคะเคมูล
ส่งยังไงไม่ให้มันช้ำมีค่าส่งอีกโอ้ยแม่ว่าลำบากขายไม่ได้หรอกออนไลน์
เหรอคะ ทำไมอะคะ
แล้วอีกอย่างนะเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยออกไปลอยกระทงกันแล้วเพราะว่ารถมันติดคนเยอะแล้วบางทีไปลอยก็อันตรายมีแบบว่าประทงประทัดมีอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ไปลอยแล้ว
ถ้างั้นเราก็ขายแล้วก็รับจ้างลอยด้วยเลยสิคะน่าจะได้นะคะ
ฮะ รับจ้างลอยมีด้วยเหรอลูก
มีสิคะเคมูลก็เรานี่ไงคะ
อุ้ย ไม่ได้หรอกลูกใครก็จะไม่ให้เราลอยให้เขาก็ต้องอยากไปลอยด้วยตัวเองเนี่ยอย่างที่เราทำไว้นะเดี๋ยวใครมาเราก็ลอยกันแค่ในบ่อของเราเนี่ย
ได้ น่าจะได้ เคมูลค่ะเชื่อเด็กจิ๋วสิคะได้ค่ะ
จ้างลอยเหรอ
รับจ้างลอยไงคะ
แล้วหนูจะไปลอยให้เขาที่ไหน
ก็เราก็ไม่ต้องลอยจริงก็ได้ค่ะแค่ตัดต่อเดี๋ยวนี้เขาตัดต่อกันได้แล้วค่ะเคมูล
อุ้ยอย่างนี้ก็โกงอะดีคุณเล่นใช่ไหมมโนใช่ไหม่
ไม
ไม่เอาทำไม่ได้ลูกอ่ะเดี๋ยวหนูทำต่อด้วยนะแม่ต้องไปส่งอีเมลให้ลูกค้าก่อนแล้วเนี่ย
อ้าว อ๋อได้เลยค่ะเคมูล เคมูลไม่อยู่แล้วไหนไหนกันไหนไหน ขายออนไลน์ดีกว่าไลฟ์ขายเลย สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเราให้คนเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะ อุ๊ยเข้ามาเยอะกันแล้วสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้นะคะเด็กจิ๋วมาไลฟ์ขายกระทงค่ะนี่ค่ะมี4แบบให้เลือกด้วยกันนะคะนี่ค่ะมีแบบ A แบบ B แบบ C แล้วก็แบบ D ค่ะใครสนใจแบบไหนนะคะสามารถ CF มาได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่ขายกระทงธรรมดานะคะเราขายกระทงแล้วก็รับจ้างลอยให้ด้วยค่ะเป็นยังไงคะใครสนใจบ้างคะ กระทงนี้นะคะค่ากระทงนะคะ50 บาทละกันนะคะถ้าเกิดว่าจะให้ลอยคลองข้างบ้านนะคะบวกค่าลอยอีก50 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลอยแม่น้ำเจ้าพระยานะคะบวกค่าลอยอีก100 บาทค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลอยที่แม่น้ำคงคาเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีทีมน้ำบินไปให้ค่ะไปลอยให้ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ทำแม่น้ำคงคานะคะคิดค่าลอยอีก 1,000 บาทค่ะใครสนใจบ้างคะ อุ๊ยมีคนสนใจแล้วเหรอคะแบบ B ใช่ไหมคะลอยที่ไหนเหรอคะลอยที่ แม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยค่ะได้เลยนะคะ คนสนใจอีกเยอะมากนะคะเดี๋ยวแม่ค้านะคะจะทักหลังไมค์ไปทุกคนเลยนะคะที่ CF มาค่ะรับรองนะคะได้ลอยกันทั่วหน้าเลยค่ะ โอ้ยสำเร็จมีลูกค้าสนใจตั้งเยอะแยะเลยลูกค้าแบบ B ใช่ไหม ดูก่อน โอเค เอารูปแม่น้ำเจ้าพระยาก่อน <laughs> ต่อไปก็ทำการตัดต่อแค่นี้ก็เรียบร้อยรูปแม่น้ำเจ้าพระยา เอารูปนี้ดีกว่า นี่เจอแล้ว แค่เอารูปมาซ้อนก็สำเร็จแล้วง่ายมาก ส่งหาคุณลูกค้าเลย yes แค่นี้ง่ายมากเลย ลูกค้าคนต่อไป
โหไม่ว่างอ่ะไปลอยกระทงเหรอ เธอไปลอยมาแล้วเหรอ เธอว่างได้ยังไงอ่ะ ฮะลอยออนไลน์เหรอ เฮ้ยเอา ที่ไหนอ่ะส่งข้อมูลมาหน่อยเดี๋ยวฉันไปลอยบ้างโอเคขอบคุณมากนะ อินบอกไปเลย สนใจลอยกระทงออนไลน์ค่ะ
อุ๊ยลูกค้าอีกแล้วเหรอ ลูกค้าอีกแล้วหูวันนี้ขายดีมากเลยขายไป20 กว่าอันแล้วเนี่ย สนใจ แบบไหนคะ
อุ้ยแม่ค้าตอบเร็วจัง มีแบบไหนบ้างคะ
อุ๊ยเอาแล้ว มีให้เลือก4แบบนะคะ
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเอาแบบไหนนะเอาแบบ B แล้วกันค่ะ
แบบ B โอ้โหแบบนี้ขายดีมากเลยนะเนี่ย
ให้เลือกที่ลอยเหรอ คลองข้างบ้าน แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำคงคาดีกว่า
อุ๊ยแม่น้ำคงคาลอยไกลซะด้วย ได้เลยค่ะ โอนเงินมา 1,050 บาทค่ะ
เรียบร้อยแล้วโอนเงิน อุ๊ยเดี๋ยวคุณแม่ค้าคะอย่าลืมถ่ายรูปหลักฐานมาให้ดูด้วยนะคะ
ให้ถ่ายรูปหลักฐานเหรอ ได้อยู่แล้วได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะต่อไปแค่ตัดต่อ อุ๊ย แต่ขี้เกียจตัดต่อแล้วอะ เอารูปเดิมนี่แหละของลูกค้าคนแรกอะได้เขาไม่รู้หรอกนะ ส่ง แค่นี้ก็เรียบร้อย ทำกระทงต่อดีกว่า
อุ๊ยทำไมลอยเร็วจั อะ ในที่สุดก็ได้ลอยกระทงแล้วส่งรูปไปอวดเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลระดาเหรอฉันได้ลอยกระทงแล้วนะ เห็นรูปของฉันแล้วใช่ไหม เหมือนกันเลยเหรอ เธอลอยที่ไหนอะ ฮะแม่น้ำเจ้าพระยา ของฉันแม่น้ำคงคา รูปเหมือนกันเป๊ะเลยเหรอ แม่คะ
รายได้ดีมากแค่นั่งอยู่เฉยๆก็ได้30,000แล้วอ่ะ ทำต่อดีกว่า
สวัสดีครับ
ร้อยตำรวจเอกครับ
เฮ้ยจะไม่แล้วคุณตำรวจเอาไปทำอะไรคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจมาทำอะไรบ้านฉันคะมีอะไรเหรอคะ
ลูกสาวคนขี้โกงครับ
ฮะ
ยังไงคะคุณตำรวจพูดดีๆนะคะ
เอาหลอกขายกระทงออนไลน์
หลอกขายกระทงออนไลน์น้องพิมแม่บอกแล้วฮะใช่ไหมว่าไม่ให้ทำแล้วหนูทำยังไงเนี่ยหนูทำยังไง
ต่อ Photoshop ค่ะ
ตัดต่อ น้องพิมพ์คุณตำรวจคะคือว่าลูกสาวดิฉันเขารู้เท่าไม่ถึงการ
อีกแล้ว
ก็รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆอะค่ะ
อีกแล้ว
น้องพิมพ์เงียบไปเลย
อีกแล้ว
ว่าแต่คุณตำรวจชื่ออะไรคะ
ยังค่ะ
ร้อยตำรวจเอกครับ
คุณเนาะ
คุณร้อยตำรวจเอกชื่ออะไรคะ
มาทุกงานเลย
ร้อยตำรวจเอกครับ
รู้แล้วว่าร้อยตำรวจเอกแต่ร้อยตำรวจเอกเนี่ยชื่ออะไรคะ
ร้อยตำรวจเอกครับ
แม่บอกแล้วนะว่าไม่ให้หนูอะทำแต่หนูก็ยังทำอ่ะถ้าอย่างนั้นคุณร้อยตำรวจเอกครับ จับไปเลยค่ะ
ไม่อย่าแม่
จับไปเลยจับไปเลย
หนูเป็นลูกแม่นะแม่
ก็หนูทำผิดอะก็ต้องโดนจับเงี้ยแหละค่ะ
แม่ไม่เข้าหูกับหนูเล
ไม่เอาค่ะ
ยแม่
อยู่เรื่องจำ
แม่
3 วัน
แม่
3 วันเองไปเถอะปะเขาบอกอยู่3 วันปะ
3 วันต้องกินแต่ผัก
โอ้ยบอกแล้วไม่ให้ทำเนี่ย
กินแต่ผัก